อันนี้เราก็มาถึงจุดที่สองแล้วนะครับศาลเจ้า
ป๊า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 ค่ะ
ค่ะ
ว่าเมื่อกี้แม่ฝนบอกว่าจระเข้ตัวเล็กตัวนั้นไปเข้าฝันแม่ฝน
เหรอไปดูกันดีกว่าใช่ไหม
แม่ฝนบอกว่าตัวเดียวกันเลย
เหรอ นั่นไงบอกแล้ว
นะคะตัวนั้นนะคะตัวเล็กๆ
เช่าชุดบูชาไหมล่ะ
มาใหม่ก็คนละยี่สิบเก้าดอกนะครับถ้าบูชาจุดไหว้ก็นำไปถวายนะครับ
นี่มัน เลือกชุดไหว้กันนะครับ
อืม
อันนี้กี่บาท
เก้าสิบเก้าค่ะเราเราตังมาแป๊บเลย
ตอนนี้เราก็มาเช่าชุดบูชาก่อนใช่ไหม
นี่มีอะไรด้วย
นี่นี่หันหน้ามาสิหันหน้ามาให้ดูหน่อย
นะคะ
<laughs>
เอาเก็บตังค์
ให้น้องพาไปนะครับ ไปเลยตามพี่เขาไปเลยน้องเฟรม นี่ครับจุดที่หนึ่งครับ
มาไหว้ก่อน
มาถวาย หน้าศาลนะครับ ต่อมาก็เอาธูปใช่ไหม
ไปนับธูป คนละยี่สิบยี่สิบเก้าดอก
กี่ดอกครับ ยี่สิบเก้าดอกด้านหน้า
อธิษฐานก่อนแล้วค่อยไปเอาธูปมามาไหว้
โอเค
นับ
ยี่สิบเก้าดอกนะย่านะ
ห้าหก
อยากได้ธูปมานะครับก็มาจุดกัน
ต้องดูว่าจุดที่ไหน
จุดธูปนะครับก็มาไหว้ตรงจุดนี้ จุดที่หนึ่งไหว้ฟ้าดิน เก้าดอก ตามไปจุดที่สองกันนะครับ จุดที่สองครับเก้าดอกเหมือนกันสามนะครับอีกเก้าดอกด้านหน้า ด้านหน้าศาล
สองสี่ หกแปดเก้า แม่แม่เหลือดอกเดียว
นี่นะครับเรามาจุดที่สี่ หนึ่งดอก อ่าจุดที่ห้าค่ะ ฝั่งนู้นค่ะ อ่าอีกหนึ่งดอกเป็นการเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวเราก็เข้าไปด้านใน ไปเข้าไปเลย
ไป
นี่หลังจากที่ไหว้เสร็จใช่ไหมฮะ นี่เราก็ออกมาจากศาลเจ้าแล้วนะครับมา หลังจากออกมาแล้วเราก็มาด้านหน้าเลยลาของ ตอนนี้ก็เป็นอันเสร็จพิธีแล้วเนาะ ใช่ไหม นี้หลังจากออกมาตรงนี้นะครับเราก็พาครอบครัวมา
ให้อาหารปลา
ให้อาหารปลาต่อเลยทางด้านนี้ อะไรครับเข้าไปชมกัน
แค่ยี่สิบแล้วนะคะเหลือแค่ยี่สิบ เหลือยี่สิบบาท
ขออาหารปลาหน่อย ถังใหญ่ก็ได้ลูกถังใหญ่
ถังใหญ่มันต้องร้อยหนึ่งเลยนะ
เอาตังกับย่าไปก่อนลูก เอาตังกับย่าไปก่อนก็ได้ค่ะ โอเคเดี๋ยวให้ทางด้านล่างใช่ไหมพี่ ไปทางด้านนู้นนะครับแล้วก็หิ้วไปทำให้อาหารปลาต่อจากทำบุญแล้ว พาเฟรมพาเพื่อนไปดูก่อนเลย
อุ้ยมีขนมปังด้วย
นี่นะครับลงมาก็จะเป็นบรรยากาศท่าน้ำ ปลาเต็มเลย น้องเฟรมลงไปเลย <laughs> ปลาเต็มเลยครับ นี่เราก็ลงมาจากศาลด้านบน ก็มาให้อาหารปลากันต่อเนาะ นี่น้องเฟรมให้อยู่นะครับ
หางแดงอะปลาอะไร
ปลาตะเพียน
นี่มีตะเพียนด้วย
หนุ่มไกลนู่น
อ่ะ <laughs> ปลาเต็มเลยอ่าตอนนี้ เราก็เสร็จสิ้นภารกิจแล้วใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อ่าเราให้อาหารปลาเรียบร้อยแล้วเนาะ
และ ใช่ค่ะและสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งเพื่อไม่พลาดคลิปไปต่อไปด้วยนะคะคลิปใหม่ๆนะต้องกดกระดิ่งด้วยนะคะเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆเรื่อยไปนะคะแล้วก็อย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดหัวใจแล้วก็กดเยี่ยมให้น้องไฟเยอะๆด้วยนะคะ
อยากให้ครอบครัวเราไปที่ไหนใช่ไหม
สำหรับคลิปนี้ ใช่ก็บอกมาเลย
ใต้คอมเมนต์เลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะลงมาใต้คอมเมนต์ได้เลย
บ๊ายบาย
ท่านเจ้าของรถกระบะอีซูซุนะครับ กระบะอีซูซุ